ครับมื้อนี้เขาเลยนำสงกรานต์ว่าจะมากินข้าวกับแม่ครับมื้อนี้ ที่สิบสี่ครับมื้อนี้ เอื้อนจั่งจัดเต็มครับบ่แม่นหยังดอกร่างกายบ่ไหวก็เลยพักครับ
โอ้ย เต็มมาคัก จัดเต็มกินเรา
ปาร์ตี้ก็ต้องมีเครื่องดื่มแหล้วเนาะ แต่ที่เขาเจ้าสิได้ขายดีบ่รวยบ่
เฮ้ยมันบ่รวยเป็นของจน
เสียสุขภาพพร้อม
กินเราจักบรรยะบรรจังตัว
เฮ็ดหยังมา
อ่อม กบใส่บักบวบ
ใส่บวบ
เอามา
โอ้ใหม่ใหม่หวานเด้นี่
ตั้ง
เอาดีตานายมาซิมยาทันเสียมาซิมติดใจเด้เมนูนี่
เนาะ
เออ ใส่ข้าวคั่วนำอยู่บ่แม่มันจั่งข้น บ่ใส่
บ่ได้ใช้
มัดจักบาทล่ะแม่บวบ
อันละสิบบาท
มัดละสิบบาท
หามัด
หามัดเท่าใด
หา หามัด สี่สิบบาท
หามัดสี่สิบครับผม
หน่วยใหญ่กันนะ มันสิเสียหายนี่เด้โอ้ยบ่แม่น หน่วยใส่หน่วยใหญ่คักเลยนี่เด้
ฝานเปียกซุมนั้นแม่
แบบพวกใหม่ๆหอมๆไป
สิเข้ากันกับกบครับครอบครัวเพิ่นมัก แกงใส่กบเอิ้นอ่อมกบใส่บวบ
อืม ไปล้าง
ผักครับผมนึ่งกินกับ ปลาน้ำพริกสุดยอดครับบวบ ผัดใส่ไข่ก็ที่หนึ่งครับผม หลายปานนี้สงสัยสิได้ผัดอยู่นี่
ไม่ได้ว่าผัดใส่ไข่
อาหารภาคกลางเนาะ
รอไฟ อ่อนเลย
ยังอ่อนยังหวาน
คั่วกบตะก่อนสุกแล้วก็จั่งเอานี่ถิ่มลง
บ่คั่วพร้อมกันบ่แม่
บ่
ครับสูตรแม่คั่วอันนี้ให้สุกก่อนคั่วกบให้สุกก่อนครับผม จั่งค่อยเอาลงทีหลัง สุดยอดเลยล่ะเนี่ย อ่อมใส่แนวอื่นได้บ่แม่
ได้เบิด ใส่ปูใส่ปลาได้เบิดซุแนว
ใส่ปูใส่ปลาก็ได้ครับผม แต่หน่วยนี้ต้องได้ฝานเปียกออกให้หวานหน่วยใหญ่จั่งซี้ น้ำแกงสิซึมเข้าไปในเนื้อมัน
มันอ่อนอยู่แล้วเขาว่า เนี่ยบ่ได้ฝานเลย
อ่อนอยู่บ่ คันอ่อนอยู่ก็เอาเบิดเปียกเลย
อืมมันอ่อนอยู่ อ่อน
อ่อนอยู่ครับ
ต้องฝานจั่งซี้ อันนี้ก็ได้กินเลย
คือคั่วให้กบมันสุกแล้วเติมน้ำลงไปครับ แล้วก็เอาบวบใส่เลย แล้วผมก็จะทอดไข่สูตรอินเดียครับผม อันนี้คือหอมแขกเอามาสับสับละเอียดได้ส่ำนี้ล่ะ เฮ็ดทอดไข่สูตรอินเดียครับผมเขาเจ้าสิใส่แต่หอมพวกนี้ แซ่บ บวบขึ้นหลายทีแน่ ส่วนน้ำบวบออกมาอีก
ก็จะมีสดน้ำเนาะ
อีก เจอสูตร ทอดไข่สูตรอินเดียครับผมเดี๋ยวสิ เจียวนี่ให้มันได้เลยครับผม หอมหอมแขกก่อน หอมหอมเลย ให้ว่าหอมมันนี่โลละสามสิบบาทครับผม เอาหอมแขกหอมหัวใหญ่โลละสี่สิบ แต่หอมบัวที่เป็นใบมาใส่ลาบใส่ก้อยเขาน่ะโลละร้อยครับผม อยากประหยัดก็ซื้อหอมนี่มาครับผม ไปถึงเพิ่นได้ใส่หลายมันหมกสมองจั่งซี้ครับผม
กินไปเลย
คันซื้อผักหอมมาเลยรู้ราคาผักหอม หอมแล้ว ทางพี่ก็ ได้ที่แล้วครับผม สุดท้ายเพิ่นก็ใส่แต่ผักอีตู่แค่นั้น เสร็จเรียบร้อย เขาเอิ้นว่าแกงบวบแล้วรุ่นนี้น้ำเต็ม แล้วครับผมขนาดที่ใส่ไข่ได้แล้วทีนี้
แกง แกงที่ทำง่ายคือคือแบบไม่มี เนาะ คนเป็นโรคเป็นโรค อุ้ยแซ่บๆเนี่ย ที่เดียวแซ่บเลย อันนี้ต้องไปของมามันสิเข้มเลย
เทลงไปเลยครับผม
ปากก็จะกิน
ปรุงรสก็ใส่พริกไทยครับ ซอสปรุงรส
ปากก็จะกิน
ทอดแบบไฟ ไฟอ่อนๆครับผมจั่งไข่จั่งบ่ไหม้ รับรองบ่อมน้ำมันครับกระทะพวกนี้ บ่ได้ใส่น้ำมันหลาย นี่ครับหอมสิแบบเจียวหอมๆซึมเข้าไปในไข่ อื้อก็ไหม้ หอมไหม้ไวตัวนี้หอมแดง พอดีครับผม พอดีแม่มีแจ่วแมงดาพร้อมมื้อนี้ ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำกับแจ่วแมงดาครับผม แซ่บมาก มาครับกินสดกันข้าวแลงครับผม ได้หม้ออีกเยอะได้หม้อบักใหญ่ อ่อมกบใส่บวบ ทีเด็ดทอดไข่สูตร อินเดียครับผม ก็หอมจากใหม่จักหน่อยครับผม ทานอย่างงาม ข้าวเหนียวร้อนๆครับผม แต่บ่พอสดเอาสดเอา แจ่วแมงดาครับแม่ว่า ไหนซื้อมา ลองไข่เจียวสูตร อินเตอร์เดียก่อนครับผมกับแจ่วแมงดา กับข้าวเหนียว หอม อ่ะสดบวบมันบานๆอยู่นี่
ผักหอมมาอ่อมไข่กับบวบ
มีเดียวอยู่ในรถ ครับ เขาเรียก แต่เป็นนัวดีครับ ปลาแดกแซ่บแซ่บแล้วอ่อมกบ โดดได้หลายไปถึง ลองห่วง เดี๋ยวหาลูกโดดก่อน นี่ก็พอถ้วย เออไปไปตักลูกโดดใช้เลย เอาแล้ว แต่บอกเลยเผ็ดมากเลย แทงร้อนๆครับอากาศร้อนมาที่นี่อุ้ย พี่น้ำเห็นซ้ำ ครับ นายผลาดมันมาซึมนะครับ ไทย ซอยเห็ดน้ำเยอะตึงพร้อม เบาหลีทางที่ว่าก็ได้ซึมแล้ว แซ่บมากบอกเลย เผ็ดจอ แบบหอมเยอะๆที่นี่ ใส่กับจอแมงดาหอม
มีปาดแตงโมก็มีเด้อ
พอถามหาแตงโมแล้ว
ตัวนั้นน่ะ
เอ๊ะตอนนี้พอพอ แซ่บแซ่บเจียวแมงดาหอมหินหินดีครับ ครับ กับผับไข่แบบหอม หอมแขกหลายๆนี่เว้ย กล่องไปตามมือเลย สุดยอดเลย หอมหินหิน ครับมาก สดหวานหวานหอยตูมหอม
ลูกออกฮ้อน
ยังบ่ได้ไปหด สวนสองมื้อนะ
ลูกย่านสั่นมันฮ้อน
ว่าสิตกลงมาใส่ต้นไม้ หมกหยังบ่
มันก็แต่บ่ได้อุ่น
โอ้ย
ย่านสั่นมันฮ้อนฮ้อน
สุดยอดแล้วส่ำนี้ก็ได้ครับผม บ่เบิดเมนู แจ่วแมงดาทอดไข่
อื้อหือ
สุดแก่มากเลยอืม
ไก่ไก่แกง แกงเผ็ด
ฝักอีคำมันหอมอยู่บ่ ฮะ
หืม
ฝักซื้อมามีคำมันหอมอยู่บ่
แกง
ฝักหอมอยู่บ่ ฝักต้นน้อยน่ะหอมอยู่บ่
หกหน่อยหกหก ถามมายัง
อืมก็คือบ่ออมแต่กบแซ่บ
จะติ๊กมักหอมตำบวบ
ฝักหอม ออมแต่กบแซ่บกบ
โอ้
มัก
ไปเสียใจมันมา
ต้มกระแตนะบ่อุ่นเอาเข้าตู้เย็นเลย
แซ่บเลยล่ะ
ไปทำไว้ให้เย็น
เราก็บ่กิน
บ่อุ่นบ่กิน
แซ่บนัวอยู่
กินเย็นบ่กิน
ออมแต่มันใส่ผักบัวโอ้ยหมกแต่มันใส่ผักบัว เอาไปใส่ผักซี่ก่อน มันได้เป็นกลาง
อ้อมกัน
มันได้ข้างเขียวไป หวาน งับไป กินบ่เป็นตาแซ่บตานัวหลาย งำเอาแล้วมันข้าวข้าวตุ่มกันแล้วตัว
งานฝ่า
อืม
ดีเนาะเดี๋ยว
แดงนี้
ฝนบ่ตกครับ
นอนอยู่หน้าประตู เปี้ยงเปี้ยงอยู่ ตะลม หนีไผหนีมันเลย
ว่ามาใจใจ
ผูสายไฟไว้นี้ก่อนลูกน้องเลย โอ้ยคือเป็นสัตว์ ไปเกาลูกน้องฟ้าที ตาอยู่ฟ้าตรงนั้น สายผูสายไฟได้กัน อัดลาดนั่นตัว
จุกใครไปแบบ
เขาบอกว่าเจ้าของหงแล้วยังอยู่สักสามหน่วยบอกว่าอีหลานเนี่ย
มันบาง
เอาเขียนมาไก่เอาเขียนมาไก่สิมันก็บอกทาง บอกเลือดมันมากครับเขา บอกมาสอน เสียมันนั่น นั่นเสียมันแหละ กินหมดหมดป่ะ ตะกี้เจ้าน่ะ ฟาดนี่ดีเจ้าไปปัวใส่ผักขม ที่แตกก็บ่ได้ แค่เขียด ที่เขียดหลาย แซ่บอยู่นี่ นี่บ่ได้กินน้ำกันตัว กินบ่ไหว อืม
แซ่บ
เอาแต่อย่างข้างแถวกอก เนี่ย กินกับเจ้า กินได้แต่กับผมก็
เกี่ยวมังดาผู้ใดเนี่ย
เพื่อเอาที่ตลาด เขามาขาย
มันเขาเจ้าสุดยอดเลยเกี่ยว
เขามีป่าในน้ำหมอง
เป็นน้ำพริก อืม มันปนปาก
เขามาขาย แล้วขายเหมือนซ้ำเหมือนไงเหมือนเนี้ย ถุงละห้าสิบถุงละร้อยถุงละเศร้า มีหน่อไม้ กินไปหน่อไม้ ก็ไปไม่ได้
อืม มีคนทำไมบ่
โอ้ยนี่มันน่าแซ่บกว่าอืม
หวานอยู่บ่
เนาะ
แซ่บดีมาขอไป
อ่า
มาจากมาจาก
มีเสียงกล่องอยู่บ่ดีบ่
อืม ที่แม่น
ก็บ่ได้หันเด้
อายุเจ้า
ยกเล็กน้อย
นี่เสียงกลองนี่ ฮ้อนก็ฮ้อนส่วนเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อนจะตายไปเนี่ย คนอยู่เงี้ยจักดิ้นจักเมื่อย
ก่อนเป็นวัน
จักดิ้นจักเมื่อย พอดีว่าในเงี้ยไปตีของคนยาวจะเนาะน้องสาว โอ้ย
เดี๋ยวมาบอก
นี่มองเขาเขาก็ขั้นอย่างนี้เสียงกวาง มันจะเป็นจุดๆมันจะกวน
ลงมาคือฝนจะตกครับ ไม่ออกเลยครับเขาตัวน้ำมูอยู่ จะไปเลย
วันนี้
คือฝนตก
บาดนี้มันงามกีฬาได้บาดเนาะ มีกีฬาสีได้บาด
อืมหวาน แซ่บ อืมตรงล่างก็ดี หวานนี่ก่อน
อืม ลากก่อน คนคนนอน
ไปหัวฟ้าไปเลยเด้อ โอเคผม